เดินไป
มันจะเดินตามเจ้าไว้
มาทางนี้ครับ
จะไหน
นี่เข้าไปทางนี้เลย
เจ้าวันไหน แล้วจะไหน
เดินไปพ่อจะบอก ดูสิอันไหนที่มันออกรากได้บ้างได้ตัดเอาไปปลูกเนอะ ออกรากยังดูสิเนี่ยละมุดน่ะที่พ่อตอนไว้น่ะ เห็นไหมนั่นน่ะ เนี่ย ไปตัดเอาไป
จุดลัน
มันไม่ได้สุกหรอกครับมันออกรากครับ
จะออกล่า
เราจะได้เอาไปปลูกไง นี่เลยตรงนี้เลยข้างบนอีกมาพ่อจับให้ จับนี่เลย นั่นแหละนั่นแหละ เรื่อยเลย ได้มาแล้วนะครับกิ่งละมุด ที่ตอนนะครับที่ตอนมามีรากเต็มไปหมดเลยไหม ครับ เหลือมากิ่งเดียว คุณตินก็ได้เอาต้นละมุดที่พ่อตอนนะครับมาปลูกแล้วต้องตามมาด้วย อ่ะกลบดินเลยครับ
มันแต่เพื่อไหม
อืม
นี่ไง
อึ๊บอ้าวอึ๊บ
จับหน่อย
สายไม่ถึงดินฉีดเอาครับ อีกนิดนึงดินอีกนิดนึง โอเค น้องยืนให้กำลังใจพี่อยู่ ระหว่างรอปลูกต้นไม้นะครับ ระหว่างรอพ่อ สมปุ๋ยพรวนดินนะครับเตรียมหลุมรอ สองคนนี้ก็เปียกหมดเลยนะครับ
<laughs>
หลังจากที่อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับได้มะยมด้วยพี่ตาเก็บมะยมให้ แล้วก็มาปลูกต้นไม้ต่อนะครับพี่ตินครับ นี่ต้นอะไรครับรู้จักไหม ฮะ ต้นอะไร
ต้นไม้ป่า
ต้นไม้ไผ่ เรียกว่าต้นละมุด เอามาจากไหนจำได้ไหมเอามาจากไหน จากนา
เอา มาจากเจ้าบนฟ้า
อ้าวกลบดินเลย
น่าจะล้มไหม
เดี๋ยวพ่อจับให้เอา
เดี๋ยวล้มอ่ะ
เสียวล้มเหรอเอา จับให้แล้วกลบดินเลย
จะไม่เป็น
นี่ขุดดินทางนี้ใส่นี่ เอามือก็ได้ เอามือก็ได้แล้ว
มันที่เจียนั่นแหละ
อะไรนะ
ที่เจียนั่น
ขี้เกียจนั่งเอายืนเอาขากบเลยเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ย จะล้มแล้วทางนี้ด้วยอีกทางหนึ่ง
อีกด้านหนึ่ง
ครับเอา โอ้โห เอาดินใส่มา ขี้เกียจนั่งนะครับ ต้องใช้ขาเลยนะครับ คนนี้ปลูกต้นไม้ทีไรใช้แต่ขานะครับ ตอนวันเกิดก็ปลูกครั้งหนึ่ง ก็ใช้ขาเหมือนกันนะครับ ไม่รู้ทำไมเอากลบมา ปลายทางมันก็คือกลบเหมือนกันแหละเอา อุ้ยตกหลุม เสร็จแล้วนะ บ๊ายบายก่อนนะครับสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับยกมือไหว้ด้วย